เขาบอกว่า ถ้าคนไปทางใดเขาว่าอิหยังก่อน
งาม
งามบ่
<laughs>
สู
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ มื้อนี้กะนั่งอยู่กับไอ้อิหยังก็ ซุ้มหญ้านะคะ
ซุ้มหญ้าไอ้ต้นเขียดงายค่ะ
แม่นค่ะ
แต่บ่รู้บ้านอื่นเขาเอิ้นว่าหยัง บ้านข่อยเอิ้น
ต้นเขียดงายค่ะ ต้นเขียดงาย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรนะ ต้นไมยราบ เนี่ยค่ะ จริง มันเขียดงายค่ะทุกคน เห็นบ่ มันเขียด
สวยมากเลยค่ะนี่ นี่
คุณนายเขาเผาเจ้าของ
มาค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร มาดูกัน
เตรียมของนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไปล้างมือมาแล้วนะคะทุกคน
จะไปกินข้าว
จะหาอะไรกินค่ะ
สิมาเฮ็ดเมนูให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ เมนูที่หากิน
เอาใหญ่ไหม
หากินได้ยาก
หากินได้ยากค่ะ
เพราะว่าไม่มีเมนูไหนที่เราทำอร่อยเท่านี้แล้ว
จริงค่ะ
เขาบอกว่า ถ้าคนไปทางใดเขาว่าอิหยังก็
งาม
งามบ่ สูมาทางนี้ ถ้างามมาทางนี้
นี่นะคะ แล้วก็วางลงแล้ว สิทาไข่นำเด้อค่ะ แต่ว่าต้องให้มันแหมๆ ก่อน โซมีปลาหมึกด้วยนะคะทุกคน เอามาจี่ จี่ปลาหมึก ไปค่ะ เราก็จะทาไข่ด้วยนะคะ ตีไข่ ตีไข่ ค่ะ ตอนนี้ปลาหมึกเราก็สุกแล้วนะคะทุกคน กินกับส้มตำ ข้าวจี่บ่ทันสุกอยู่พี่น้อง ถ่าก่อนนะคะ กินอันนี้ไปก่อน เพิ่นบ่เห็นไหม บ่เห็นว่ะ <laughs> เอื้อยกำลังเฝ้าข้าวจี่อยู่เด้อค่ะ ตอนนี้เฮากะโซ้ยไปก่อน อร่อย สุกอยู่อะ เราจะลาไปด้วยภาพข้าวจี่นะคะทุกคน ยั่วๆ นะคะ บ๊ายบาย